ผู้บำรุงโคพันธุ์บราห์มันแห่งประเทศไทย
อันนี้คือบรรยากาศนะครับในการ ประกวดโคนะครับบราห์มันพันธุ์แท้นะครับ
สมาคมส่งเสริมโคพันธุ์บราห์มัน สันติฟาร์ม นะฮะสันติฟาร์มหรือตัวแทนนะฮะสันติฟาร์ม
อันนี้คือบรรยากาศในการมอบใบประกาศครับสำหรับผู้มีการสนับสนุนนะครับ
ตามด้วยกลุ่มบราห์มันริเวอร์แควจังหวัดกาญจนบุรี
การ
มาไกลนะฮะเราจะมีกลุ่มวัวเลี้ยงหลายกลุ่มอันนี้กลุ่มอเมริกันบราห์มันนะฮะจากริเวอร์จากแม่น้ำแควนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีเมืองไซโยกนี่นะฮะมาไกล
ประกวดโคบราห์มันนะครับ
และกลุ่มบราห์มันบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี นอกจากมีควายสวยแล้วนะกลุ่มบราห์มัน UN นี้มาประจำนะฮะ UN นะฮะ เป็นชื่อฟาร์มนะจากจังหวัดอุทัยธานี กลุ่มบราห์มันเมืองแปะจังหวัดบุรีรัมย์ เนี่ยฮะกลุ่มบราห์มันเมืองแปะนะฮะเมืองแปะนี่คือเป็นตำนานเรียกขานชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะเมืองแปะจังหวัดบุรีรัมย์ ธนพลอาหารสัตว์จังหวัดสระบุรี นะฮะธนพล อาหารสัตว์จังหวัดสระบุรี นี่แหละฮะมาไกลเราร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่าย ดีจีแรนจังหวัดกำแพงเพชร ร้าน เกษตร33จังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะห้างหุ้นส่วนทุกห้างเราช่วยกัน นะฮะมาทั้งทีมงานเลย บริษัทนิวทีเมทจำกัด บริษัท น้ำเชื้อว่องไวจำกัดจังหวัดเชียงใหม่ HD Cattle Service จังหวัดนครราชสีมา เมืองย่าโมนะฮะเมืองย่าโมบ้านพี่เมืองน้องในเขตอีสานใต้ด้วยกันนะฮะกลุ่มนครชัยบุรี กลุ่มบามันปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ นี่เห็นไหมครับมาทุกปีปากน้ำโพนะ <laughs> นี่นะฮะ ก็ดีใจนะดีใจหลายที่เราเดินทางมาที่นี่และตามด้วยกลุ่มบามันเมืองย่าจังหวัดนครราชสีมา นะกลุ่มบามันเมืองย่า ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องหรือตัวแทนนะฮะกลุ่มบามันเมืองย่า ในเขตอีสานล่าง4จังหวัดผู้กองชัยผมเรียกว่าพี่ผู้กองชัยณรงค์
อาหารตาซีเคนะครับไม่มียูเรียก็
ท่านเปลี่ยนชื่อใหม่ผมจำไม่ได้นะคุณพี่ รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี
สนับสนุนนะครับเป็นกรรมการ
นะเราสู้มาด้วยกัน
นะครับในงานประกวดของงานบุรีรัมย์นะครับ
นะฮะและยามดีฟาร์มจังหวัดบุรีรัมย์ หรือตัวแทนนะฮะ ตามด้วยเคเคฟาร์มจังหวัดบุรีรัมย์ของลุงเขียว นะฮะเมื่อเช้าผมโทรคุยเล่นกับท่านอยู่ท่านช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดี นะฮะแต่ท่านก็ ช่วยเหลือสนับสนุนนะทุกปี นะฮะลุงเขียวนะฮะ ร้านพัฒนาการเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ และจันเหลืองฟาร์มจังหวัดยโสธร นะฮะจันเหลืองฟาร์มจากจังหวัดยโสธร บ้านหม่ำจกมกเนาะ พีดีแรนจังหวัดบุรีรัมย์ แรมโบ้ฟาร์ม นะสมชื่อนะเนี่ยปรบมือขอเสียงนะครับแรมโบ้นะตัวจริงเสียงจริงผ่านการเอ็กซเรย์สีเขียวติดสติ๊กเกอร์มาด้วยปลอดโควิดแน่ เอพัสฟาร์ม นะเชิญนะจากจังหวัดสุรินทร์ นะพงศรีฟาร์มมันใช่ไหมเนี่ย <laughs> หมอเอกนะ เดี๋ยวจะไปชมบัวงามอยู่ และ ตามด้วยปกรณ์กิจฟาร์มนะฮะปกรณ์กิจฟาร์ม ปกรณ์กิจฟาร์ม ตามด้วยเต็งที่ฟาร์มจังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะเต็งที่ฟาร์มจังหวัดบุรีรัมย์ และสุดท้ายจอชบาร์มันจากจังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะ นี่คือผู้มีอุปการะคุณนะครับ และหลังจากเสร็จตรงนี้นะฮะจริงๆมี 65 ท่านแต่ มาลงทะเบียนไว้นะฮะเราก็มอบตามนั้นแล้วอย่าเพิ่งกลับนะฮะเราถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานก่อนนะก่อนที่จะมอบของนะฮะเดี๋ยวถ่าย นะฮะก่อนที่จะมอบของนะฮะเราในงาน BBCS
สวัสดีครับพี่
บุรีรัมย์บราห์มันคลาสสิกโชว์ครั้งที่
แนะนำตัวหน่อยครับ
5และขอกราบเรียนนะครับว่ากว่าจะได้มาถึงวันนี้
ข่าวครับ
เดือข้าว
นะ
เดอะข่าวครับผม
ช่วยจัดนิดนึงนะช่วยจัด
โอ้ย
ผมว่าช่างภาพนะฮะภาพท่านที่ออกไปสื่อมันจะได้สวย
วันนี้พี่มา
นะท่านผมว่าช่างภาพสั่งได้นะ
ได้อะไรแล้วบ้างครับพี่วันนี้
โอ้วันนี้มาทำข่าวโดยเฉพาะเลยครับผมมา
ช่างภาพสั่งเลยจะดีกว่ามั้งผม
ทำข่าว
ทำข่าวและเก็บภาพบรรยากาศ
ว่าเดี๋ยวภาพไม่สวยนะ
ของงานประกวดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นงานใหญ่
นะถือว่าช่างภาพนี่เจอกันเรื่อยนะ
ครับโอเคไม่ควรแล้วพี่ใส่เล่นเฉยครับ
เจอกันเรื่อยเราจะรู้กันเลยทีนี้มาทักผมว่าทำไม
เอาครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องครับวันนี้คือ
พิธีกรทำไฮไลท์เขาบอกว่างี้
งัวบีฟมาสเตอร์ครับเป็นของ
นะ
DG แลนครับนะครับของ
ครับ
เฮียเต้ครับกำแพงเพชรนะครับ
ครับตรงนี้นะครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์และใกล้เคียงโดยเฉพาะกลุ่มนครชัยบุรี
วันนี้อาจจะเป็นงัวที่อนาคตไกลครับพี่น้องเพราะว่าเป็นงัว บีฟมาสเตอร์ที่
นะฮะอย่างค่อนข้างจะเกิดหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นอย่างที่ท่านประธานท่าน
ได้ แชมป์นะครับในที่ ประเทศสหรัฐอเมริกาพี่น้องครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสกุลลารัม
แล้วก็พันธีน้ำเชื่อนะครับชุดละ 6,000 บาทครับตัวนี้นะครับ
และรองประธานกรรมาธิการการแรงงาน
ถือว่าเป็น งัวที่อนาคตไกลครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นงัวที่เฮ็ดให้
นะครับท่านได้กล่าวแล้วว่า แรงงานด้านปศุสัตว์ไม่ใช่ว่า
เป็นการพัฒนาวงการงัว ตอบโจทย์เรื่องงัวเนื้อครับตัวนี้ครับก็คือ
นะ มองเห็นแสงเขาบอกกันนะสามารถกำหนดราคาได้แต่งานอย่างอื่นนะครับไม่ใช่ว่าไม่เห็นแสง
DG แลนนะครับ เอานะครับวันนี้ให้พี่น้องเบิ้ง มื่อนี้เพิ่นมาเปิดโชว์นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อนะครับว่าถ้าเราน้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวง
นะครับ ก็ถือว่างาม จุดเด่นคือกล้ามเนื้อครับพี่น้องงัวพวกนี้คือกล้ามเนื้อลำตัวเงานะครับ
มาใช้ แบบพอเพียง
แล้วตัวนี้เป็นบามันนะครับ
พออยู่อย่างที่วัวแต่ละตัวบางคนไม่ต้องเลี้ยงเยอะหรอฮะอย่างตัวที่ยืนอยู่นี้ของเสียโรจน์ใช่ไหมฮะ
วัวบามัน เอานะครับ
ของเป็นสมานฟาร์มอยู่ที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะฮะตัวหนึ่งเนี่ยประเมินค่าไม่ได้นะฮะประเมินค่าไม่ได้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานนะครับเดี๋ยวครับท่านประธาน
เอาอันนี้ของไหนพี่
มีของที่
เอาเลยครับ
ระลึกจะมอบให้ท่านอยู่ฮะนะเขามากระซิบกระซาบผมอยู่ฮะว่ามีของที่
เอามาสัมภาษณ์เนี่ย เอามาสัมภาษณ์เนี่ย
สมานฟาร์มสมานฟาร์มนะครับ
ระลึก นะ ผักปลอดสารพิษนะผักปลอดสารพิษ
เอานะวันนี้ของสมานฟาร์มครับ ก็คือ
นะฮะก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนเชิญขอกราบเรียนนะครับว่า
เพิ่นเอามาโชว์พี่น้องครับของสมานฟาร์มพอพันธุ์นะครับ โอ้กล้ามเนื้อใหญ่พี่น้องครับกล้ามเนื้อใหญ่
นะปรับสภาพผ่านความเหมาะสมนะตรงจุดนี้
เกาะต่ำแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อ
นะครับ นะช่างภาพถ่ายภาพไว้เป็นสักขีพยานด้วย
ตัด คืออ้วนครับแล้วก็หนอกตรงใหญ่พี่น้องครับตัวนี้นะครับ
นะท่านถ่ายภาพคู่กับวัวสักหน่อยไหมครับท่าน
ใหญ่แห้งครับตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับ
นะ
เพิ่นเอามาโชว์นะครับถือว่าบ่ธรรมดานะครับตัวนี้
เอาวัวตัวสวยๆที่เคลื่อนที่ที่สุด นะมาถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานนะครับเดี๋ยวทั้งสามตัวเลย
มื้อนี้หมูหันไม่พี่น้องเบิ้งครับ จักปีได้4 ปีนะครับเอานะครับ
นะอันนี้เชื่องที่สุดนะสายเขียวเหมือนผมตัวเนี่ยนะ
เอานะครับ
เอามาฝากอยู่นู่นจะนู่น
อันนี้ของสมานฟาร์มนะครับ
นะเอาวัวไปถ่ายกับท่านประธานนะมา
เอานะวันนี้คนเสียไปท้ายนะของสมานฟาร์มนะครับ
มา นะฮะเดี๋ยวถ่ายภาพกันนะเป็นความภาคภูมิใจชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกตัวเลยนะครับท่าน
ครับ
นะนี่แหละครับ เมืองบุรีรัมย์ที่บอกว่าตำน้ำกินมันไม่ใช่แล้วทุกวันนี้นะฮะ
นะครับถือว่างัวงามครับตัวนี้นะครับ
บุรีรัมย์ก็ต้องตำน้ำกินนะฮะ หรือว่าณภูมิภาคเขตอีสานตอนล่าง เมืองอารยธรรมของนะฮะเรามีปราสาทหลายที่ เรามีที่เป็นถิ่นภูเขาไฟ นะฮะซึ่งทางหน่วยงานราชการร่วมกับฝ่ายเอกชนโดยเฉพาะสมาคมอเมริกันบราห์มันแห่งประเทศไทย นะครับเราได้ร่วมจัดงานวันนี้ขึ้นมาเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน
ครับอันนี้คือบรรยากาศเพื่อนที่เอางัวมาถ่ายกับประธานนะครับ
น้องๆนักศึกษานะฮะเรามีไว้ลูก นะเวลาหนูไปทำงานเหมือนจะใช้คำว่าลุงจะดีกว่าเพราะลุงรับราชการมา32 ปี
นะครับ นะครับเดี๋ยวให้มุงบรรยากาศแค่นี้ก็พี่น้องครับ
นะฮะ สายปศุสัตว์และเลี้ยงวัวเองด้วย